ละค่ะคุณผู้ชมคะนาทีนี้การดูแลสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ วันนี้อามาโดมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมครับในวันนี้ใครที่กำลังมองหาตัวเลือกในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องผิวนะฮะมาทีไรขายดีตลอดเลยนะฮะกับ Colligi Collagen และในวันนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์มาแนะนำด้วยตัวเองเลยกับคุณเชนสวัสดีครับคุณเชนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
คุณเชนฮะวันนี้โปรดีมากเรียกได้ว่าแถมมากกว่าซื้ออ่ะเออ
ดีมากแน่นอน ถูกต้องครับ อันนี้ถือว่าเป็น trailer เลยนะครับเพราะว่าจริงๆ
ครับ
แล้วเนี่ยมันมีข้อมูลนะครับ คือที่ต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยก็จะเป็นบริษัทยุคใหม่ คือมีการบริหาร
ครับ
Data หรือว่า Data Driven Company นั่นเองนะครับ
อื ม
ก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลน่าสนใจคือจริง ๆ แล้วเนี่ยแฟนๆ ชอบซื้อโปรโมชั่นคอลลาเจนกระป๋องทองเนี่ยคือซื้อ
ครับ
สอง แถม สอง
อ่า
ก็คือเต็มคู่สายอยู่แล้ว แต่วันนี้ครับหยิบมือถือดีๆ
ครับ
เดี๋ยวผมจะทำสิ่งที่สนุกกว่านั้นนะฮะแต่วันนี้ต้องบอกก่อนฮะเพราะว่าทุกคนอยู่กับ
อ่า ครับ
Colligi Collagen นะครับต้องบอกว่าว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้รับถึง สาม รางวัลแล้ว
โอ้โห
นะฮะคือต้องบอกว่าน้อยแบรนด์มากนะครับที่จะได้ สาม รางวัลใหญ่ในสินค้าเดียวกันนะฮะเริ่มจาก
ครับ
Number One Brand Thailand ของ Marketeer นั่นเองนะฮะเหมือนที่บอกไปว่าเอ๊ะเป็นที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ
ครับ
รางวัลที่ สอง ก็คือ Product of the Year นะครับจากนิตยสาร Business Plus นะครับและรางวัลใหม่ล่าสุด ป้ายแดงเลยนะฮะก็คือ Thailand the Most Admired Brand นะครับ
อ่า
จากนิตยสาร Brand Age นั่นเอง
ครับ
นะฮะคือถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในวงการธุรกิจเนี่ยนะฮะจะเห็นเลยว่า สาม รางวัลนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบริษัทที่อยู่ในประเทศไทยมาแล้ว สามสิบ ปีขึ้นไป
ครับ
นะฮะแต่ว่า Amado เนี่ยเพิ่งครบรอบ แปด ปีเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเดี๋ยวมันจะมาจัดโปรโมชั่นที่พิเศษให้ทุกคนนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับก็ต้องชงให้ดูด้วยนะครับเพราะว่านี่คือคอลลาเจนที่อย่างที่บอกว่า
อืม ครับ นี่
Product of the Year เนี่ยคือชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนั่นเองก็ชงแล้วก็วางทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับไปดูหนึ่งในผู้ใช้จริงนะฮะก็คือพี่หมูหวานนะครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าพี่หมูหวานเนี่ยมีน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าทำงานออฟฟิศนะฮะแล้วก็ไม่ได้ดอกไม่ได้ออกกำลังกายนะครับทีนี้เนี่ยก็เลยหันมาใส่ใจตัวเองนะครับทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็กิน
ครับ ครับ อืม ครับ
Colligi Collagen ครับพอกินต่อเนื่องครับทุกวันอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ก็ทำให้ได้กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองมั่นใจก็คือคุกเข่าแล้วกราบพระทุกวันครับ
โอ้ สบายเลยเออ
ถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการไหว้พระนี่ก็ถือว่าทำให้จิตใจเราผ่องใสสงบนั่นเองนะครับและวันนี้ครับอยากให้ทุกคนหยิบมือถือแล้วโทรให้ทันนะครับเพราะว่าวันนี้ผมกำลังจะจัดโปรโมชั่นที่ของแถมมากกว่าของซื้อนะครับ
ครับ ครับ ครับ
best seller ของเราเนี่ยหนึ่งกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สองกระป๋อง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยนะครับเราเคยลดเหลือ
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมฟรีอีกสองกระป๋องถูกไหมฮะแต่วันนี้ครับซื้อสองกระป๋องเหลือ
ใช่ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่แถมให้เลยอีกสี่กระป๋องนะครับครับ
โอ้โห หมดนี่เลยเหรอ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าเฉพาะ
ครับ
หนึ่งพัน สายแรกที่โทรมาทันเท่านั้นนะครับย้ำเลยว่าวันนี้ซื้อ สอง แถม สี่ ได้ถึง หกกระป๋องกินถึงเกือบ
ครับ
หก เดือนครับจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่งพัน สายเริ่มได้เลยครับโทรมาที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับย้ำว่าฟังไม่ผิดนะครับแล้วก็ดูไม่ผิดนะครับแต่ว่ามี
อืม ครับ
on air นี้ on air เดียวเท่านั้นแล้วจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้ให้เพราะว่าบริษัทอามาโดเนี่ยครบรอบ แปด ปีแล้วนะครับก็จะได้
ครับ
หนึ่ง รายการ หนึ่ง ช่องต่อหนึ่ง on air นะครับวันนี้ซื้อ สอง กระป๋องทองกินได้ สอง เดือนแต่แถมถึง สี่ กระป๋องนะครับเป็น หก กระป๋องกินได้เกือบครึ่งปีนะครับจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
รีบโทรมาก่อนนะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ แล้วถ้าไม่ยกแก้วเนี่ยก็จะไม่ใช่ Colligi Collagen นะครับ นี่คือคอลลาเจนที่ชงแล้วใส ไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลถูกต้องครับกินแบบนี้ชงกับอะไรก็ได้นะ
ไซส์แจ๋วเลยอ่ะโอ้ ครับ
กาแฟดำก็ได้น้ำส้มก็ได้นะครับแต่วันนี้ต้องโทรตอนนี้เท่านั้นครับ
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยโปรโมชั่นซื้อ สอง กระป๋องแถม สอง กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็เต็มทุกคู่สายอยู่แล้ว แต่วันนี้เอาไปเลย
ใช่ฮะ
หนึ่งพัน สิทธิ์ครับ ยิงได้ยิงเอาแต่สงวนสิทธิ์เฉพาะ
ครับ
หนึ่งพัน สายแรกที่ยิงเข้ามาในระบบเท่านั้นนะครับ ยิงมาแล้วสายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะ แต่วันนี้คือซื้อ สอง แถม สี่ เลยทีเดียวนะครับ หกแสนหกหมื่น มิลลิกรัมนะครับ จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ย้ำเบอร์รอบที่ สาม ครับโทรมาที่
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับ อีกหนึ่งความภูมิใจนะที่ Amado ทำให้คนไทยนะครับนั่นก็คือการช้อปปิ้งผ่านทีวีที่ง่ายขึ้นนะฮะคือพวกเราเนี่ยจะมี
ครับ อ่า
mindset ที่แบบเวลาจะโทรมานะ เอาแล้วต้องเตรียมกระดาษและต้องจดเลขบัญชี
ใช่
หรือต้องไปโอนเงิน
ครับ
หรือว่าเอ๊ะจะจดสาขาออมทรัพย์กระแสรายวัน
<laughs> ลำบาก
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยอามาโดเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วคือโทรมาเนี่ยนะครับแต่สายไม่ว่างไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องโทรซ้ำพอพนักงานโทรกลับไปนะครับให้แจ้งแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรและวันที่สะดวกรับของ
เออ โอ้ ครับ
แค่นี้เลยไม่ต้องโอนเงินนะครับของทั้งหมดเนี้ยหกกระป๋องกินได้ครึ่งปีเนี่ยจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับแล้วค่อยจ่ายเงินสดนะครับเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยไม่มีค่าส่งเพิ่มเติมด้วย
ครับ
เพราะว่าอามาโดก็ทำขนส่งเองนะครับแล้วสามารถนัดแนะได้เลยว่าเอ้ยส่งเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ที่บ้านเท่านั้นหรือที่ทำงานเท่านั้น
นี่
หรือวันเสาร์เท่านั้นนะครับและตอนนี้คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับวันนี้
ครับ
Colligi Collagen นะครับไซส์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมกินได้เกือบหนึ่งเดือนเนี่ยซื้อ สอง กระป๋องแต่จะแถมให้อีก สี่ กระป๋อง จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตกกระป๋องละ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะรีบโทรมาก่อน หนึ่งพัน สิทธิ์แรกเท่านั้นนะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโด เก้าเก้า นะครับจะจองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้เอาวันที่สะดวกเงินเดือนออกวันที่อยู่บ้านได้หมดเลยครับเพราะว่าเราดูแลเองทุกขั้นตอนเลยนะฮะ
ครับ อ่าผ่อนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ผ่อนก็ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือนเมื่อซื้อครบ สามพัน บาทผ่านบัตรเครดิตนะครับ
นี่นะฮะ หนึ่งพัน สายคุณผู้ชมอย่าคิดว่าเยอะแป๊บเดียวนะฮะโอ้โหขายดีมากจริงๆกับโปรโมชั่นนี้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่แล้วถูกต้อง ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับ